สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเยี่ยมชมสวนพฤกษศาสตร์ นะคะ เราก็จะมาเยี่ยมชมสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียนจันจว้าวิทยาคมนะคะ เรามาลองดูกันว่าในโรงเรียนจันจว้าวิทยาคมเขาทำสวนพฤกษศาสตร์กันยังไงบ้างนะคะ เชิญเยี่ยมชมเลยค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์นะคะ คุณครูภัทรกวินนะคะ จอมปิญญานะคะ เป็นผู้ดูแลงานสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียน นะคะ ว่าทางโรงเรียนจันจว้าวิทยาคมนะคะ มีการจัดทำเกี่ยวกับสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียนอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราเราจะมาพูดถึงความเป็นมาของสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียนก่อนนะคะ คุณครู ภัทรกวินคะ ความเป็นมาของสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียน โรงเรียนจันจว้าวิทยาคมเป็น มีความเป็นมายังไงบ้างคะ
ครับผมสำหรับส่วนพฤกษศาสตร์โรงเรียนของโรงเรียนจันจว้าวิทยาคมนะครับ เราเข้าร่วมเป็นสมาชิกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ เป็นสมาชิกของ โครงการสวนพฤกษศาสตร์นะครับ หลังจากนั้นมาก็ได้มีการดำเนินงานตาม วัตถุประสงค์ของโครงการมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบัน
ต่อไปนะคะ ก็ <coughs> ไม่ทราบว่ามีปัญหาและอุปสรรคในการทำงานสวนพฤกษศาสตร์บ้างหรือเปล่าคะ
ในเรื่องของปัญหาและอุปสรรคในการทำงานเราดูแล้วว่าในที่นี้ก็คือ ของโครงการสวนพฤกษ์ในที่นี้จะเน้นตัวของกลุ่มของนักเรียนเองเนาะบางครั้งแล้วทุกโครงการก็แทบจะมีทุกปัญหาเหมือนกันก็คือเรื่องของงบประมาณในการที่จะดำเนินงาน ในแต่ละปีในที่นี้งบประมาณในของโครงการเราก็ได้ค่อนข้างที่จะไม่เยอะเพราะว่าโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก
ค่ะ กระบวนการดำเนินงานให้นักเรียนชั้นไหนรับผิดชอบบ้างคะ
นักเรีย ในส่วนของการดำเนินงานของโครงการสวนพืชศาสตร์ของโรงเรียนเราในที่นี้ เริ่มแรกเราจะมีการกำหนดแต่งตั้งคณะทำงานก่อนครับ คณะทำงานของสวนพืชศาสตร์ หลังจากนั้นแล้วก็ทางโครงการก็จะมีการเปิดรับนักเรียนชุมนุมเนาะเป็นชุมนุมสวนพืชศาสตร์โรงเรียนในที่นี้ก็ตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก ก็มีประมาณ สิบห้า คนของชุมนุม และเรื่องของนักเรียนคนอื่นๆในที่นี้ก็จะมีการแบ่งเขตรับผิดชอบโดยที่พื้นที่โรงเรียนของเราในที่นี้ หกสิบเอ็ด กว่าไร่ในที่นี้เราจะแบ่งออกเป็น หก พื้นที่เนาะ หก พื้นที่ในที่นี้ก็คือจะมีครูที่ปรึกษาห้องหนึ่งจะมีอยู่สองคนเนาะ เรามีอยู่ประมาณสิบ มี สิบสอง ห้อง สิบสอง ห้องก็มีนักเรียนประมาณห้องละ สามสิบ กว่าคน รวมกับครูที่ปรึกษาก็จะรับผิดชอบหนึ่งเขตพื้นที่ แล้วก็นักเรียนหนึ่งคนจะรับผิดชอบในการศึกษาต้นไม้หนึ่งคนต่อหนึ่งต้น
แล้วไม่ทราบว่าพืชที่ปลูกในโรงเรียนมีอะไรบ้าง
ดังนั้นพืชที่เราปลูกส่วนใหญ่แล้วที่นำเข้ามาปลูกก็จะเป็นส่วนใหญ่แล้วเราเป็นพื้นที่ป่าอยู่แล้วนะครับ พืชที่เรานำมาปลูกในที่นี้ก็จะเป็นพืชของไม้ประดับ พวกของไม้ประดับต่างๆ แล้วก็ไม้ผลที่นำเข้ามาปลูกก็คือพวกของฝรั่งเงาะอะไรต่างๆ ที่เราสามารถที่จะใช้ประโยชน์ต่อได้
ค่ะ แล้วเดี๋ยวให้คุณครูภัทรกวินช่วยพาไปเยี่ยมชมสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียนได้ไหมคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูสวนพืชตรงห้องสมุดธรรมชาติของโรงเรียน
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปห้องสมุดธรรมชาติกันนะคะ
ครับตรงนี้เราอยู่ที่ห้องสมุดธรรมชาติของโรงเรียนจันเจ้าวิทยาคมครับ ภายในห้องสมุดของเราก็จะมีการจัดมุมเพื่อนันทนาการให้สำหรับนักเรียนครับ ก็จะประกอบไปด้วยการจัดสวนหย่อมต่างๆนะครับ ที่เราได้นำพืชไม้ประดับต่างๆ เข้ามาปลูกไว้ในสวนของเรานะครับ ดังนั้นในสวนของเราก็จะมีไม้ประดับต่างๆ ที่จะมีป้ายชื่อ หรือว่าป้ายทะเบียนพันไม้ให้สำหรับนักเรียนที่จะใช้ในการศึกษานะครับ หลังจากที่มีต้นไม้แล้วก็มีจัดพวกของศาลาให้เป็นมุมนันทนาการสำหรับนักเรียนในโรงเรียนที่จะใช้ในการพักผ่อนนะครับในช่วงของตอนบ่ายหรือว่าหลังเลิกเรียนพืชพันไม้ที่เราได้นำมาปลูกไว้ในห้องสมุดธรรมชาติของเรานั้นเชิญทางนี้เลย นี่ตัวอย่างพืชพันไม้ที่เราได้นำมาปลูกนะตัวแรกก็คือนี่เป็นไผ่ฟิลิปปินส์นะครับ ชื่อก็ ทะเบียนพันไม้เนาะด้านข้างก็จะเป็นพวกของเอื้องไม้นาด่างแล้วก็มีเอื้องไม้นา แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นต้นหมากเนาะหมากผู้ แล้วก็มีของส่วนของดอกหน้าบัวต่างๆในที่นี้แล้วก็พืชตระกูลเฟิร์นก็จะอยู่ในมุมนี้ นี้จะมีนักเรียนที่เรียนเพิ่มเติมก็คือการปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะจะเป็นคนที่จะนำเข้ามาปลูกพร้อมกับครูผู้สอน แล้วก็นักเรียนชุมนุม ของสวนพฤกษ์ก็จะทำเกี่ยวเรื่องของป้ายทะเบียนพันไม้ต่างๆที่จะนำมาติดไว้ให้กับนักเรียนเองในโรงเรียน
แล้วแล้วมุมนี้ล่ะคะมุมนี้เป็น
สำหรับมุมนี้ก็จะเป็นมุมที่ให้นักเรียนใช้สำหรับทำการบ้านหรือว่าการเรียนสอนในยามว่าง สามารถที่จะนำหนังสือข้างในออกมาอ่านข้างนอกได้
ค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของงานสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียนนะคะ เขาเรียกว่าห้องสมุดธรรมชาตินะคะ
เป็นความฝันอันสูงสุดดุจชีวิต เราผลิตนักอนุรักษ์ไว้สดใส รู้ฟังจิตสำนึกรักถิ่นไทย เป็นปัจจัยรักพืชพันธุ์มันติดตาม เสริมสร้างคนสรรสร้างใจให้เรียนรู้ พฤกษศาสตร์เชิดชูคู่สยาม เยาวชนได้สัมผัสความงดงาม
เป็นห้องศูนย์สวนพฤกษ์นะสวนพฤกษ์ในที่นี้ก็จะเป็นเก็บห้องศูนย์ในที่นี้จะมีนิทรรศการให้นักเรียนเข้ามาศึกษาแล้วก็มีมุมของหนังสือต่างๆที่นักเรียนจะได้ศึกษาเนาะและอีกห้องหนึ่งจะเป็นห้องเก็บ ตัวอย่างพันไม้ก็จะมีเก็บแบบแห้งเก็บเมล็ดแล้วก็แบบดอง เชิญไปดูได้เลย
ชนพ ทั้งปวงมารวมใจ ทำประโยชน์แก่พ้องชนทั่วถิ่นไทย รักษาไว้บำบัดใจบำรุงกาย เป็นความฝันอันสูงสุดดุจชีวิต เราผลิตนักอนุรักษ์ไว้สดใส รู้ฟังจิตสำนึกรักถิ่นไทย เป็นปัจจัยรักพืชพันธุ์มันติดตาม เสริมสร้างคนสรรสร้างใจให้เรียนรู้ พฤกษศาสตร์เชิดชูคู่สยาม เยาวชนได้สัมผัสความงดงาม ทั่วเขตคามรำลึกตึกตรงกลางสวนพฤกษศาสตร์โรง เรียนเพียรผลิต สรรพสิ่งรวมชีวิตจิตผสานคุณธรรมสามัคคีความเบิกบาน ตราบชั่วกาลคุณธรรมน้อมนำใจ แนวพระราชดำริทรงเป็นห่วง ลูกชอนพอทั้งปวงมารวมใจ ทำประโยชน์แก่พ้องชนทั่วถิ่นไทย รักษาไว้บำบัดใจบำรุงกาย
สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนของเรา ได้น้อมนำเอาแนวพระราชดำริ มาเป็นแนวความคิดสร้างจิตสำนึกที่ดี ให้ทุกคนมีใจรักพืชพันธุ์ ร่วมกันทำป้ายพันไม้สมบูรณ์ บันทึกข้อมูลเอาไว้เป็นไปตามขั้น ปลูกเพิ่มเติมทุกปี ให้มากมีหลายพัน ศึกษาทุกด้านแล้วรายงานผล ต้นไม้ทุกต้นใช้เป็นผลงาน บูรณาการให้เป็นแหล่งเรียนสืบค้น นำประโยชน์พันไม้ไปใช้กับชีวิตตน ให้บังเกิดผล อยู่บนฐานความยั่งยืน สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนของเรา มีร่มมีเงา ได้อาศัยความร่มรื่น เราร่วมใจอนุรักษ์ พันไม้ให้คืน สู่ความยั่งยืนคู่พื้นแผ่นดิน ต้นไม้ทุกต้น ใช้เป็นผลงาน บูรณาการให้เป็นแหล่งเรียนสืบค้น นำประโยชน์พันไม้ ไปใช้กับชีวิตตน ให้บังเกิดผล อยู่บนฐานความยั่งยืน สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนของเรา มีร่มมีเงา ได้อาศัยความร่มรื่น เราร่วมใจอนุรักษ์ พันไม้ให้คืน สู่ความยั่งยืนคู่พื้นแผ่นดิน